สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมวิทย์ สกายวอล์คเกอร์ครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับ เมา ไปกินกับลูกค้ามาเมาอีกแล้ว พอเมาก็อยากอัดคลิป วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประเด็นที่หลายคนสงสัย ผมก็ว่าก็มีหลายคนชอบสงสัยเรื่องนี้อยู่แล้วแหละ ทำไมเอ้ยมึงมีเงินอยู่แล้วมึงเล่นทำไมวะ อะไรแบบนี้ มีเงินแล้วมึงไปเสียให้การพนันทำไมเป็นกูไปใช้ชีวิตสุขสบายอะไรอย่างเงี้ย ผมขอเรียนก่อน ผมขอพูดก่อน สมัยก่อนผมเป็นคนไม่รวยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้รวยนะ เพราะหมดตูดแล้ว เมื่อสัก6 ปีที่แล้วเนี่ยผมยังกินเงินเดือนเป็นช่างบริษัท เงินเดือนแค่ 12,000 เองนะ เงินเดือน 12,000 ผมทำอยู่บริษัทเก่านี่มาร่วม16 ปีเลยนะ เงินเดือนปีล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะ 12,000 เอง ผมก็เป็นช่างบริษัททำเกี่ยวกับสระว่ายน้ำนี่แหละเมื่อก่อนครับ ผมตัดสินใจอยู่นานทำไงผมพอมาถึงปีที่15เนี่ย ผมอยากจะลาออก ผมอยากจะลาออกจากงาน ผมรู้สึกเบื่อ มันถึงเวลาที่ผมจะต้องไปทำงานของผมเองแล้ว ผมรู้สึกว่าเราให้เวลากับเขามามากพอแล้ว แล้วเพื่อนอยากรู้ว่าทำไมผมถึงเงินเดือน 12,000 ทำไมผมถึงมีเงินเยอะแยะ ผมถึงเป็นผมทุกวันนี้ได้ ผมพูดแบบย่อๆให้ฟังกันละกัน เอาแบบย่อๆเลย ผมเงินเดือน 12,000 ทำงานหยุดทุกวันอาทิตย์ แต่ทำงาน8 โมงเช้าถึง5 โมง และผมทำงาน ผมก็จะไปรับจ็อบไปรับดูแลสระดูอะไร ทุกครั้ง5 โมงเย็นปุ๊บ ผมจะต้องรีบเตรียมตัว เมื่อก่อนมีแค่มอไซค์คันเดียว มีนูโวคันเดียว เก็บเครื่องมือเก็บอะไรใส่ข้างใต้มันเก็บของได้เยอะ ท่อนี่ตัดเท่ากับตัวรถ ผมวิ่งไปรับจ็อบทุกวัน ผมเลิกงานเที่ยงคืนทุกวัน ไปรับงานติดตั้งปั๊มจ็อบหนึ่งนี่อย่างน้อยก็คืนหนึ่งก็มีถึง 6,000 7,000 แล้ว อันนี้กำไรนะครับ แต่ว่าก็แลกกลับมาที่ผมต้องทำงานดึกดื่นทุกวัน ผมอยู่ตลิ่งชันเมื่อก่อนเนี่ย ผมต้องไปทำงานถึงศรีนครินทร์ ไปทำงานถึงชลบุรีด้วยขี่มอไซค์ไปเลย ถึงไหนถึงกัน สมัยวัยรุ่นนี่ไปหมด ผมเคยไปรับงานถึงสุรินทร์ด้วยซ้ำไป แต่สุรินทร์เนี่ย เมื่อก่อนยังไม่มีรถเก๋งนะ นั่งรถทัวร์ไป ซื้อปั๊มเนี่ย ฝากรถทัวร์ แล้วก็ตัวเองอ่ะขี่รถไฟผมจำได้ตอนนั้นขี่รถไฟไป รถไฟเมื่อก่อนก็ไม่กี่บาทนะ แต่ว่าไม่ได้ไปลงสุรินทร์นะตอนนั้นไปลงศรีสะเกษแล้วก็นั่งรถจากศรีสะเกษกลับมา ผมจำไม่ได้แล้วทำไมตอนนั้นถึงทำอย่างนั้น ผมก็ไปรับจ็อบแต่ตอนที่ไปรับเนี่ยผมก็ไปเย็นวันเสาร์ ทำ ไปถึงปุ๊บ ก็เริ่มทำเลย ถึงดึกมากตอนนั้นรู้สึก จะไปถึงประมาณสักตี 3ผมทำงานเลย อยู่ที่สวนงาช้างผมจำได้สวนงาช้างสุรินทร์ ผมทำงานเลย พอทำปุ๊บ ผมก็ทำไปเรื่อยๆติดตั้งปั๊มเสร็จจนถึง ตอนเย็นผมก็กลับบ้าน แล้ว ผมก็ไปรับดูแลสระ ว่ายน้ำอาทิตย์ละ2 ครั้ง ในแต่ละสระเนี่ยมันทำเวลาในการดูแลสระแค่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นแหละ ผมก็ไปรับดูแลสระอย่างนั้น ถ้าผมอาทิตย์หนึ่งผมไปรับสัก ตอนนั้นผมน่าจะรับได้ประมาณ4 สระ4 สระ ทำสระละชั่วโมง ในตอนประมาณ 6 โมงเย็น แต่ว่ามันวันเว้นวันครับวันเว้นวัน ผมก็ไปทำ ทีนี้รายได้จากการทำดูแลสระเนี่ย4 สระเนี่ยก็จะตกสระหนึ่งก็จะได้ประมาณ 4,000 บาท ก็คูณ4เข้าไป ไม่รวมที่ผมจะต้องไปรับจ็อบทำระบบทำอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งผมเป็นคนขยันมากผมทำไม่หยุดเลยผมเคยแม้กระทั่งไปขายปลาหมึกนะผมจะบอกให้ ผมชอบกินปลาหมึกมากเลยนะทุกอย่างในชีวิตผมจะต้องเป็นปลาหมึกหมดนะคือผมชอบกินปลาหมึกมากแล้วผมก็เป็นภูมิแพ้แพ้ปลาหมึกมากเหมือนกัน แต่ชอบมาก ผมไปขายทั้งปลาหมึก ไปลงทุนทำอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด ผมเคยแม้กระทั่งไปขายตรงขายพวกซูเลียนขายแอมเวย์อะไรพวกเนี้ยไปหมดครับผมไปหมด จากปกติเวลาที่ผมไปทำงานนะ ไปทำที่ไหนลูกค้ายกมือไหว้แบบโอ้โห เหมือนเรามาช่วยเหลือมาให้ความรู้อะไรเงี้ยแต่พอจบงานปุ๊บเนี่ย ผมยกตะกร้าสาธิตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยลูกค้าที่หน้าเปลี่ยนเลยแบบจากที่โอ้ เห็นเราเป็นเหมือนพระเจ้าอ่ะสักพักพอเราถือตะกร้าสาธิตลงมาเนี่ยเห็นเราเป็นหมาอะไรแบบ ไม่อยากซื้อหรือต้องซื้อเพราะจำใจอ่ะแต่ผมทำอย่างนั้นอยู่2 ปีเลยนะ <laughs> เดินความบ้าของผม อย่างที่ผมเคยบอกกันแหละเวลาผมทำอะไรเนี่ยผมสดจริงผมทำขนาด ขายตรงเนี่ยมันต้องไปอบรมทุกวันอาทิตย์นะขนาดงานบริษัทก็หนักไปรับจ็อบก็เยอะแยะวันอาทิตย์ผมยังต้องไปฟังอบรมตลอดเลย เวลาที่ขายตรงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องเจอคือความผิดหวัง เราออกไปสาธิตให้ใครในอย่างแรกเลย100 คนเนี่ยต้องโดนปฏิเสธแน่นอน80 คน เราต้องรับความผิดหวังให้ได้ ผมว่าผมออกนอกเรื่องมาไกลแล้วนะเอาแค่นี้ก็แล้วกันนี่แหละถึงเป็นผมทุกวันนี้นี่ไง เดี๋ยวกลับมาเรื่องการพนัน ว่าทำไมคนที่มีเงิน ทำไมถึงมาเล่นการพนัน คนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมผมรู้ ผมเป็นคนชอบเอาชนะผมเป็นคนชอบเล่นเกมมาก เล่นเกม PS4 เล่นอะไรต่างๆนานาผมเป็นคนติดเกมตั้งแต่ไหนแต่ไรละ ซึ่งเวลาติดเกมผมเป็นคนชอบเอาชนะมาก ผมไม่มีทางยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว พอผมเล่นจนลูกน้องมันก็มาชวนนี่แหละ มันมาชวนตอนแรกเราก็เริ่มที่เงิน 3,000 อย่างที่ผมบอกอะ เงิน 3,000 แรกๆก็เล่นขำๆครับแต่ด้วยความที่เราเป็น ยังไงดีอะเราเป็นเถ้าแก่ไง เราเป็นเถ้าแก่ ลูกน้องมันเล่น300 500เล่นได้เป็นอาทิตย์ก็เรื่องของมัน แต่เราเป็นเถ้าแก่ ด้วยความที่ปกติ ผมอะ เลี้ยงลูกน้องกินบงกินเบียร์วันหนึ่งเป็นพันสองพันอยู่แล้วผมถามหน่อยทำไมผมจะต้องมาเล่นการพนัน เพื่อเอาวันละ500นั่นแหละคือความแตกต่าง ผมหาเงินอะไรได้ปกติก็มากมายอยู่แล้ว ไอ้การที่ผมจะมาลดตัวเพื่อเล่นการพนันเนี่ยนะอย่างน้อยวันหนึ่งมันต้องบวกเป็น 5,000 ขึ้นไป ต้องบวก 5,000 เป็นหมื่นแล้วไม่ใช่ทั้งวันนะครับมันต้องใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงมันถึงจะสมกับการที่เราจะต้องไป ยุ่งกับเรื่องไร้สาระพวกนี้ นั่นแหละคือความแตกต่างระหว่าง คนที่มีทุนเยอะกับคนมีทุนน้อยแต่คนมีทุนเยอะคืออะไรโง่ไงครับ คนมีทุนเยอะถ้าเราเสียเราจะคิดว่าเงินที่เรามียังไงเราก็ตามมันคืนได้ ยังไงเราก็จะต้องตามมันคืนให้ได้นั่นแหละคือข้อเสียของคนโง่ เวลาคนมีเยอะถึงได้เสียเยอะ แต่คนมีน้อยไม่ใช่เพราะเขาเก่งหรอกผมเชื่อไม่ใช่เพราะเขาเก่งเพราะเขามีอยู่แค่500พอมันหมด500จะทำไงเขาก็ต้องเลิกไงครับ แต่ลองเขามีสักล้านเนี่ยครับเชื่อดิ หมดทั้งล้านครับแน่นอน มันฉุกคิดไม่ได้หรอกครับ แล้วผมเองนะไม่ว่าผมจะเล่นกี่ครั้งกี่ครั้ง ในช่วง5 นาทีหรือ10 นาทีแรกผมบวกตลอดแหละถ้าผมจะหยุดนะ แต่มันไม่หยุดครับมันหยุดไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะเพราะ เอาอย่างเงี้ยผมบอกผมติดแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันผมติดการเสพติดการเอาชนะ ผมเสพติดมาก ทั้งที่เวลาเล่นไปสักพักมันจะเริ่มโกงแล้วรู้เลยมันจะกินทุกตาลงหาอะไรมันก็ผิดหมด ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยต้องรู้ตัวแล้วผมก็รู้ในหัวผมก็คิดว่าเริ่มโกงแล้วเอาอีกแล้ว แต่ไม่เลิกครับ ไม่เลิกครับจนหมด เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมึงลองดูสิตานี้มึงลองดูสิอะไรอย่างเงี้ย ก็หมด มันถึงไม่ได้ มันถึงหมดนี่ครับถ้าเป็นคนปกตินะเสียเงินสัก เอาผมแล้วกันผมไม่ต้องคนอื่นหรอกเป็นผมถ้าเป็นผมเมื่อก่อนนะเสียเงินสักหมื่นนะผมอาจจะเลิกไปแล้วก็ได้ ไม่สนใจไม่อะไรแต่มันดันเป็นผมทุกวันนี้ไงมันเลยซวยหน่อย เป็นผมทุกวันนี้ก็คิดว่าจะตามได้การที่ผมเสียเงินมากมายขนาดนี้ จุดเริ่มต้นว่าผมจะตามเงิน 3,000 คืนจากทีแรกเท่านั้นเองนะ แค่จะตามเงิน 3,000 อ่ะเพราะเราคิดว่า เงิน 3,000 เดี๋ยวกูก็ตามได้รับรองอ่ะแต่ไม่คิดไม่ฝันจะโดนมาขนาดนี้ การพนันอ่ะมันเสพติดครับ เสพติดแน่นอน อย่าไปหวังเอากับมันเลยเล็กๆน้อยๆเชื่อผมเถอะ อย่างผมเนี่ยผมทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ ผมไม่ต้องอะไรหรอก ถ้าผมจะเอาวันละ500นะปกติผมจ้างลูกน้องให้ไปดูแลสระผมก็กินค่าหัวคิววันหนึ่งผมก็ได้อยู่แล้ว500 1,000มันได้อยู่แล้วครับผมไม่จำเป็นต้องมาเล่นอะไรที่มันทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่าแบบนี้หรอก แต่ การพนันมันทำให้คนรู้สึกอยากเล่น อยากเล่นอย่างผมนี่ถึงกับบ้าคลั่งเลยผมบอกให้ ผมเล่นยังไงก็ตาม ถ้าผมได้ต่อให้ ผมลองเล่นไป อย่างเงี้ย มีเพื่อนมาแนะนำมาชอบบอกให้ผมเล่นวันละ500ผมก็เล่นผมเคยทำอย่างนั้นมาเป็น40ครั้งผมจะบอกให้ อย่างที่ผมชอบบอกผมจะฝากครั้งละ 3,000 เสมอครั้งแรกนะแล้วผมจะเล่นทีละครึ่งก่อน 1,500 ก่อนเลย ไปเล่นบาคาร่าสายฟ้า ตาแรก ถูก ก็เท่ากับว่ามันก็จะได้มาละถูกแต่ว่ามันไม่ครบ 1,500 นะเกินมันจะคูณ แต่ผมจะเล่นอยู่ประมาณ6ไม้6ไม้นี่จากฝาก 3,000 เนี่ยผมมีเกินหมื่นอยู่แล้ว แต่ด้วยนิสัยพอได้ก็คิดว่า อยากได้ไปเรื่อยๆครับและมีความคิดว่ามันจะออก คูณเยอะเวลาที่มันคูณน่ะ ก็จะบวกไปเรื่อยๆจากปกติตั้งเป้าว่าบวกวันละ 1,000 2,000 ก็จะบวกมาวันละหมื่น วันละหมื่นขั้นต่ำเลยวันละหมื่นแน่นอนทุกวัน แล้วทุกครั้งประมาณวันที่10ถึง11เนี่ยมันจะเริ่มเช็คบินผมมันจะเริ่มเอาคืน พอวันนั้นผมฝาก 3,000 ปุ๊บ2ไม้หมด หมดนี่ไม่ใช่หมดธรรมดานะ ฝั่งที่ผมลง สมมติฝั่งที่ผมลง7แต้มคูณด้วย5อย่างเงี้ย มันจะต้องดึงป๊อก8มากินผม พอตาต่อมาผมลงอีกฝั่งนึง ผมอาจจะป๊อก9มันก็จะดึงป๊อก9มาชน พอตาต่อมาอีกผมลงฝั่งป๊อก9ปุ๊บ กลายเป็น ผมเสียอีก มันก็จะยั่วผมประมาณว่า ดึงไพ่มาให้ผมคูณเยอะๆเลยคูณแบบหูหลับตับไหมเลยอย่างผม8 7แต้มเนี้ย7แต้มคูณเยอะมากเนี้ย มันก็จะดึงอีกฝั่งหนึ่งมา8หลังแดกเลยแบบหน้าด้านๆน่ะ ดึงยังไงก็เข้า แต่ถ้าเป็นฝั่งผมนะคูณเยอะ ผมดึง9มาตัวที่2ต้องเป็นเอทแน่นอนแล้วตัวที่3ต้องไม่เกิน3แต้มอย่างนั้นตลอดคืออย่างนี้สี่ตาหลุดแน่นอนสติไปละสติผมไปละ ผมก็จะโมโหละตาหน้าลงเลย 7,000 มึงกินนี่มึงลองกินนี่ตานี่ไม่มีทางอ่ะ โอ้โหเจ้ามือสังเกตแล้ว dealer แจกไพ่หน้ามันจะยิ้มยิ้มเลย ยิ้มยิ้มแบบสายตาแบบยิ้มยิ้มโอ้โหแล้วชัดเลยต่อให้ป๊อก8ป๊อก9ก็มาครับ เป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างนั้นหลุด พอวันนั้นที่ถ้าหลุดปุ๊บหมดปุ๊บฝากใหม่ฝากใหม่ไม่เกิน2นาทีหมดฝากใหม่ฝากใหม่ ในบัญชีครับมีล้านก็หมดล้านครับแล้ววันนั้นครับผมจะบอกให้ ไม่มีทางที่ใครจะมาดึงสติได้หรอกครับ มันเป็นอย่างนั้นครับ แล้วผมจะบอกให้นะคนที่เขาเสียเยอะๆเขาไม่มาตามเงินวันละ500หรอก เขาไม่มองเป็นการลงทุนหรอกครับ ถ้าผมจะลงทุนเอาวันละ500ผมไปทำงานดีกว่าครับผมไม่ต้องทำด้วยผมใช้ลูกน้องไปทำผมก็ได้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราไปคิดอย่างนั้นเป็นการลงทุนมันจะติด ผมขอบอกเลยมันจะติด ถ้ามันเสพติดมันจะเลิกยากครับมันเลิกไม่ได้ ยิ่งเล่นเนี่ยยิ่งติดดูอย่างผมเนี่ย ถ้าผมไม่เล่นก็ไม่เล่นนะถ้าเกิดวันไหนผมเข้าไปเล่นเนี่ย ผมจะติดทันทีเลย จะได้หรือเสียผมจะติดทันที ช่วงที่ผมเลิกเล่นไปมีบางช่วงที่ผมกลับเข้ามาเล่น ผมก็ ลองมาเล่นเกมสล็อตที่มันเป็นอียิปต์อะไรของค่าย PG ผมฝาก30 บาทนะ แจ็คพอตแตกให้ผมมา10,000พอผมเอาใหม่ พอหมื่นถอนปุ๊บด้วยความกลัวมันจะแดกอีกถอนมาเลย 7,000 เหลือไป 3,000 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ free spin เข้าอีกก็ได้อีก 3,000 ถอนอีกเอาใหม่กดยิ่งกดยิ่งได้ครับวันนั้นอ่ะบวกเยอะมากบวกเป็น 40,000 เลย เป็นไงครับ ตื่นเช้ามาปุ๊บ เอาอีก เกมเดียวแหละโดน 3,000 หมด 3,000 หมดไงฝากเลยครับ ฝากอีก หมด พอเกมสล็อตนะถ้าเกิดเราฝากถึง2ครั้งอ่ะสมมติว่าแดก 6,000 เราหมดเนี่ย ไม่เอาละ ไร้สาระบาคาร่าครับไปเล่นบาคาร่า แล้วถ้าเวลาอย่างนี้ไปเล่นบาคาร่านะครับ โดนครับยังไงก็โดน โดนตลอดโดนทุกไม้นี่แหละจุดเริ่มต้นของหายนะ พออย่างนั้นปุ๊บ ยังไงครับเช้าออกจากส้วม5 นาทีมา บัญชีมีเท่าไหร่ล่ะครับ เกลี้ยงครับ ผมเข้าส้วม10 นาทีถ้าในบัญชีมี 50,000 ก็หมด 50,000 ครับ ระยะเวลายิ่งเวลาหัวร้อนเนี่ยมันจะหมดเร็วขึ้นเรื่อยๆจากปกติเล่นตาละ750ไอ้บาคาร่าสายฟ้าแล้วลง625มันจะกลายเป็น750ถ้าเกิดเราเบิ้ล2ปุ๊บสักพักมันก็จะเพิ่มขึ้น ผมจำได้แล้วไอ้ตอนนั้นไอ้ถ้าผมเล่นตาละหมื่นมันจะโดนหักค่าน้ำตาละ 2,500 นั่นแหละไอ้บาคาร่าสายฟ้าบัดซบ เป็นอย่างนั้นเลย แล้วผมก็หลุดทีไรเนี่ยผมจะต้อง ไปพิมพ์ด่ามันไปแชทด่ามันโต้มันจะแชทด่าได้ ผมก็แชทด่าทางหลังไม่พอใจอะ และคำที่ผมชอบพูดบ่อยมากจะบอกว่ามึงลองแดกกูดิถ้ามึงแดกตานี้โคตรพ่อมึงตายหมดแน่นะโอ้จะเหลือเหรอครับผมป๊อก8มามันก็ป๊อก9ครับ ถ้าพูดอย่างนี้เมื่อไหร่โดน หลังจากนั้นพอพูดอย่างนี้ไปสักพักโดนทุกตาก็เริ่มไม่ไหวละเปลี่ยนมาเลย ต้องมาก่อนเลยด่า dealer ก่อน fuck you bitch ก่อนแล้วก็ fuck you fuck you what the fuck what the fuck อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โดนแดกครับสะใจที่หมดตูนนะครับทีนี้ ผมว่า เลิกเล่นนะครับ นะผมเป็นห่วงจริงๆนะ เป็นห่วงกลัวทุกคนจะหมดตัว ผมเองก็หมดตัวครับเอาจริงๆตอนนี้ก็หมดตัว ถึงจะมีงานทำอยู่แต่ก็ทุลักทุเลครับผมมาทุลักทุเล เวลาที่ใครเดือดร้อนอ่ะผมช่วยได้เป็นบางคนครับผมบอกให้ เพื่อนที่เสียด้วยกันนี่แหละผมช่วยได้เป็นบางคนแต่ช่วยไม่ได้ทุกคน แต่อย่ามาบอกผมว่ากำลังเครียดกำลังเดือดร้อนกำลังนู่นกำลังนี่ คุณดูผมเนี่ยหน้าผมอย่างเงี้ย ผมเดือดร้อนกว่าทุกคนรวมกันอยู่แล้วบอกให้ ถ้าคุณว่าคุณเสียหลักแสนแล้วคุณมีหนี้เป็นแสนเดือดร้อนแล้ว ผมมีหนี้เป็นล้าน มากกว่านั้นเยอะด้วย ผมยังไม่เดือดร้อนเลยผมยังมีหน้ามาอัดคลิปให้คุณฟังอยู่เลยเนี่ยผมยังยิ้มบ้าบอคอแตกกินเบียร์ทุกวันแต่เบียร์มัน กินทุกวันอยู่แล้วอะ ไม่กินกับเพื่อนก็กินกับลูกค้า สมัยก่อนผมกินเบียร์ขวดเดียวน็อกเลยนะ แต่ทุกวันนี้พัฒนาละ8 ขวดยังไม่น็อกเลยยังมีหน้ามาอัดคลิปต่อนี่เมื่อกี้ก็โดนมา6 ขวดแล้วเนี่ย แต่ ผมปกติผมก็ไม่ชอบเบียร์เท่าไหร่นะสมัยผมก่อนผมชอบกินเหล้าผมชอบกินบาคาดี้เหล้าล้ำอ่ะบาคาดี้ผสมเป๊ปซี่ผมเป็นแล้วเหล้าสีผมเป็นคนกินเหล้าผสมเป๊ปซี่ แล้วผมจะกินได้เยอะมากแก้วเยติผมเนี่ยกระดกกระดกกระดก เบียร์เหมือนกันครับเบียร์นี่ถ้าใส่แก้วเยตินะถ้าเกิดมาเป็นวุ้นนะผมซัดทีเดียว เกือบหมดขวด มันถึงได้เมาไงครับ <laughs> ผมถึงได้ขี้เมาหลังๆมีขี้เมาเต็มตัวแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนผมอยากให้เลิกจริงๆนะ ผมไม่ได้แพ้แล้วพาน ผมไม่ได้ ว่าตัวเองดีเด่นอะไร ถ้าผมดีเด่นผมคงไม่มาเล่นการพนันหรอกป่านนี้ครอบครัวผมก็คงมีเงินใช้สุขสบายกันไปหมดแล้ว แต่นี่มันเพราะผมโง่ไง โง่ แต่ไม่อยากให้ใครโง่อย่างผม แล้วก็ไม่ต้องฉลาดกว่าผมก็ได้ไม่ต้องมองในการลงทุนวันละ500 1,000หรอกมันไร้สาระสำหรับผมมันไร้สาระครับ ถ้าผมจะเอาอย่างนั้นนะผมมีช่องทางเยอะแยะ แต่มันต่างจากการพนันไงการพนันพอทำปุ๊บมันเหมือนกับรู้สึก สะใจไงแบบสะใจได้เงินมาละสะใจแต่สะใจได้ไม่นานหรอกครับแป๊บเดียวก็ อยากฝากลนลาน แต่ ผมไม่เล่นแล้วแหละ ผมสัญญากับทุกคนแล้วว่าผมไม่เล่น ถ้าผมเล่นเรียกผมหมาได้เลยเพราะว่าการที่ผมออกมาพูดให้ทุกคนฟังแบบนี้แล้วผมยังเล่นอยู่มันเป็นอะไรที่บัดซบมากทุเรศ เป็นอะไรที่ทุเรศตัวเองมาก ไม่มีทางที่ผมจะเล่นอีก ผมไม่เล่นแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมปรารถนาดีครับผมไม่ได้อยากจู่โจมเว็บไม่ได้อยากอะไรเลย ปกติผมเป็นคนไม่เล่นการพนันนะผมจะบอกให้ผมไม่เคยเล่นการพนันเลยสมัยเด็กเนี่ย มีปมกับการพนันนิดหน่อยด้วย ไม่ค่อยมีเพื่อนคบอะสมัยเด็กอะผมชอบอยู่คนเดียวแล้วผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือการ์ตูนมาก เพื่อนไม่คบ แล้วเพื่อนมันก็จะชอบมาเล่นกับผม ทุกครั้งที่เล่นเราก็จะมาเอาไพ่มาเล่นตีป๊อกเด้งตี ป๊อกตีกั๊กผสมสิบอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะเสียแม่งตลอดแล้วเพื่อนอ่ะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยทำงานแต่ผมมันเป็นคนทำงานแต่เด็ก ผมเนี่ยโดนพ่อบังคับทำตั้งแต่อายุ10 ขวบแล้ว ต้องมาตัดเหล็กแค่เป็นสมัยก่อนพ่อรับ เป็นช่างเหล็ก รับเหมา ไม่รู้เป็นบ้าอะไรถึงให้เด็กไปทำงานนะทุกวันยิ่งงงอยู่เลย พ่อก็แท้แท้นั่นไงใช่ผมไปทำแต่ผมก็ได้ค่าแรงนะในเพื่อนรุ่นเดียวกันอ่ะผมกล้าบอกได้เลยว่าผมน่ะมีตังค์ที่สุด เพราะว่าค่าแรงที่พ่อให้มาก็ เดือนหนึ่งก็1,000-2,000อยู่นะ ต่างกับเพื่อนนะสมัยเงินไปโรงเรียนวันละ3 บาทเองนะ เพื่อนน่ะมันก็จะมาเลย ชวนไปเล่นแล้วทุกครั้งที่มีผู้ใหญ่อย่างพ่อแม่ของเพื่อนมาก็จะมาไล่ไม่ให้เล่นไม่เล่นการพนันมาด่าอะไรเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจสมัยเด็กมาด่าทำไมวะ แต่พอเริ่มโตมาเพื่อนมันก็มาสารภาพมาพวกมันทุกคนรวมหัวกันกินผมตีไพ่ให้กันกินเนี่ยเพื่อหลอกกินเงินผมผมก็เลยมีปมของการพนันผมเลยไม่เล่น ผมเลยรับไม่ได้ผมเลยไม่เล่นเลย แต่ไม่น่าเชื่อคนที่ไม่เล่นแล้วก็คนที่บ้างานอย่างผมทำแต่งาน พอผมได้มาลองเล่นผมจะติดหนักขนาดนี้ มันอันตรายครับการพนัน อันตราย โดยเฉพาะคนที่เสพติด คนที่เป็นคนที่นิสัยอย่างผม อันตรายมากครับ เลิกให้ได้นะครับ ขอร้องล่ะครับ คิดซะว่าผมเป็นเพื่อนคนหนึ่งแต่ผมไม่ใช่เพื่อนกับเวฟนะครับบอกให้ครับ เวฟพนันเจอเมื่อไหร่ปากแตกเมื่อนั้นครับ ขอบคุณครับ